แซ่บ แซ่บ กุ้งใหม่ๆ สดๆ สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับป้าน้อย ซึ่งมื้อนี้ป้าน้อยจะพาทุกคนมากินก้อยกุ้งใส่เห็ดเฟืองแซ่บๆ ที่ป้าน้อยเฮ็ดเองกับมือนี่ เป็นตาแซ่บบ่ทุกคน ป้าน้อยเฮ็ดเองกับมือ เมื่อกี้สดๆ ร้อนๆ เลยเนาะ สำหรับผักกับเฮาก็มี มักแตงเนาะ มักแตง มักแตงกรอบ มักแตงน้อย แล้วก็ผักถั่วพู ป้าน้อยหิว หมดมื้อบ่ได้กินข้าวเนาะ เพื่อมากินเมนูนี้เมนูเดียวเนาะ มา เฮามาเริ่มกินกันเลย กินกับข้าวเหนียวเด้อทุกคน อันนี้มันข้าวไก่น้อยเด้อ ข้าวไก่น้อยบ้านเฮาแซ่บๆ นะทุกคน หิวข้าวแฮงเนาะ มากินนำกันเด้อทุกคนเด้อ โอ้ กุ้งใหญ่ๆ เป็นคำเลย ป้า ทุกคน เมนูนี้ป้าน้อยเห็นอยู่ในติ๊กต็อก ก็เลยมาเฮ็ดเบิ่ง สุดยอด สุดยอด แซ่บหลาย แซ่บ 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 มาเด้อทุกคน แซ่บ แซ่บ เมนูนี้มีชื่อว่า ก้อยกุ้งใส่เห็ดเฟืองอ่ะ แซ่บหลาย สุดยอดหลาย ป้าน้อยบ่ได้เฮ็ดคลิปกินมาเยอะแล้วนะทุกคน กับข้าวเหนียวแซ่บ ถั่วพูนี่ของโปรดเนาะ หอม หอมลาบ กุ้งเป็นตัวทุกคน แซ่บหลาย แซ่บ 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 เนื้อกุ้ง แซ่บหลาย หลังจากที่ป้าน้อยเฮ็ดเมนูนี้ ป้าน้อยตั้งแต่มื้อวานนี้นะ อดใจบ่ได้ เฮ้ย นี่นะ แซ่บอะ ขอซดน้ำแป๊บนึง สุดยอด กับข้าวกันหน่อยฮ้อนๆ แซ่บอะ รสชาติจะออกแบบส้มหน่อยนึง แล้วก็เผ็ดพอดี เข้มข้นขนาด กุ้งอะ กุ้งใหม่ๆ สดๆ แซ่บแบบสุดยอด ก็คือ หอมลาบ สุดยอดอะ เนี่ย อยากหิวข้าวแฮง แซ่บ บ่เผ็ดเลยทุกคน มีเผ็ดบ่ <laughs> เห็ดเฟืองแบบเป็นตอน ตอนใหญ่ๆ เลยเนาะ เผ็ด เผ็ด เผ็ดทุกคน เผ็ดแบบ มันได้กลิ่นแบบความหอม หอมของข้าวคั่ว แล้วก็มะเผ็ด มะเผ็ดผงเนาะ ถือว่าแซ่บ กรอบ ป้าน้อยบ่ได้เฮ็ดคลิปกินโดนแล้วนะทุกคน อันนี้แบบ คิดอยากแบบเฮ็ดกินแบบสะใจขนาด เฮ้ย ทุกคน เนี่ยแบบ สะใจแฮง ทุกคนจะให้ป้าน้อยเฮ็ดอันคลิปเกี่ยวกับหยัง สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อ แซ่บหลาย เสียงก็บ้าไป มาแกงขี้ไก่เนาะ แซ่บหลายทุกคน สุดน้ำ สุดยอดทุกคน มีสายนมพร้อม <laughs> แซ่บหลาย แซ่บแท้ แซ่บว่า กุ้งสดๆ แบบโตบักใหญ่ๆ เต็มคำเลย เป็นอาหารที่ดีที่สุดที่เวลาเคยกิน แล้วก็เฮ็ดเองเนาะ สุดยอด ป้าน้อยซื้อกุ้งครึ่งโล เห็ดเฟืองครึ่งโล แซ่บ เลิศ บอกได้คำเดียวว่าเลิศ หัวกุ้งทุกคน ป้าน้อยบ่ได้ตัดอันนี้มันเนาะ แซ่บ มัน หัวกุ้งมัน แซ่บ เลิศ แตงกรอบ แซ่บ ถั่วพู ป้าน้อยมักผัก คำใหญ่ๆ กุ้งเป็นโตเต็มคำเลย แซ่บ เลิศ แซ่บหลาย แตงกรอบ ทุกคนอยากให้ป้าน้อยเฮ็ดคลิปกินเกี่ยวกับหยัง สามารถคอมเมนต์มาบอกป้าน้อยได้เด้อ ป้าน้อยบ่ได้เฮ็ดคลิปกินโดนละ กับน้องสาวเนาะ กินนี่เผ็ด เผ็ด ถั่วพู แซ่บ เลิศ เลิศแฮงทุกคน อ๋อ มันเห็ดเฟืองแบบตอนบักใหญ่ๆ แบบสะใจทุกคน แซ่บเลิศ ป้าน้อยเอาน้ำใส่ถาดหลาย เหี่ยตกละพา หอมแล้ว ตามด้วยชานม แบบเย็นๆ แบบเข้ากันขนาด สุดยอดทุกคน เลิศ กินกุ้งเต็มคำเลย เสียงกรอบของมะแตงทุกคน กรอบ เลิศ ถั่วพู มื้อหน้าป้าน้อยจะเอาอันหมาก เฮาเอิ้นหมากมะระขี้นกเนาะ อยู่บ้านเฮาเอิ้น